สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเอามาดูผลออกก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับเช้า vip ออก หกเจ็ดสาม หกเจ็ดหกสามสี่ครับ หกเจ็ดหกสามสี่ สังเกตดูได้เนาะนะครับแนวทาง ผมเน้นให้หนึ่งมาเจ็ด นะครับ ทางสมาชิกที่ติดตามประจำผมก็พูดทุกคลิปนะครับ ระหว่างหนึ่งกับเจ็ดนะครับเน้นให้หนึ่งระวังเจ็ดเน้นให้เจ็ดระวังหนึ่ง เน้นให้หกระวังเก้าเน้นให้เก้าระวังหกนะครับสองตัวนี้ แต่วันนี้มีมาแปลกนะครับหลายแนวทางนะครับ มาตัวแทนทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มาตัวแทนก็ไปเข้าหลักร้อยไม่เข้าหลักร้อยก็เบียดนะครับหนีไปอย่างละแต้มละแต้มละแต้มนะครับ มันช่างบังเอิญทุกแนวทางเลยเนาะนะครับ ผมก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับก็แนวทางก็หลายแนวทางก็วันนี้ถือว่าหลุดเยอะนะครับ ส่วนนิเคอิบายนะครับออกแปดศูนย์สองสี่สี่ ก็ถือว่าเข้าที่เลขแปด แต่ว่าเข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะไม่เข้าโลด ส่วนตัวนี้เข้าตัวแทนเข้าที่เลขเจ็ดแต่ว่าใครตามแนวทางของผมผมจะพูดเสมอนะว่า หนึ่งกับเจ็ดนะครับ ครับก็ถือว่าวันนี้แนวทางก็ ยังยังเดินไม่สะดวกนะยังเดินไม่สะดวก ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่วันที่สอง วันนี้วันที่สองเนาะวันที่สองชุดวินวันนี้ผมให้ที่ ให้ที่ เจ็ด แปด สอง ศูนย์หนึ่ง กับเจ็ดแปดสองศูนย์หนึ่งสุดเล็กเด่น ผมให้วันนี้ให้สองตัวดีกว่าเนาะให้เจ็ดกับแปด ครับก็เน้นไปที่ เน้นไปที่เลขแปดนะครับสำหรับนิเคอิเช้า ก็เจาะสี่ชุดเลยนะครับก็จะเป็น แปดเจ็ด แปดสอง แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่ง กับสี่ชุดส่วน ท่านใดชอบเลขเจ็ดก็จับที่เลขเจ็ดนะครับหรือว่าเอาเลขเจ็ดไปจับเฉพาะตัวที่ผมเน้นก็ได้นะครับอันนี้ผมเน้นใน สามตัวก่อนเนาะสามตัวผมให้ที่ ห้า ศูนย์ แปด กับสามตัวให้ที่ห้าศูนย์แปด ศูนย์แปดก็มีอยู่ชุดนี้นะครับ ศูนย์แปดกับแปดเจ็ดมาด้วยกันเนาะนี่สองชุดนี้ก็ระวังไว้เนาะ หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับเจ็ดแปดสองศูนย์หนึ่ง ถ้าจับในวินทั้งหมดจะได้สิบชุดนะครับแต่ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักจะได้หก บวกกับเลขเด่นมาด้วยกัน ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ แต่เจ็ดผมไม่ได้จับก็เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip นะครับ บ่าย vip วันนี้ผมให้ที่ ชุดบินนะครับแปดเก้าเจ็ดสี่หก แปดเก้า เจ็ด สี่หก ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ แปดกับเก้า ก็ยังเน้นในที่เลขแปดนะครับเน้นที่เลขแปด เน้นในที่เลขแปดจับสี่ชุดนะครับ วันนี้ติดเลขแปดหมดเลยเนาะมันต้องมีตัวหนึ่งติดเลขเจ็ดบ้างแล้วเนาะเนี่ย แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสี่ แล้วก็แปดหก สามตัวผมให้ที่ เก้าแปดหก กับเก้าแปดหก ก็เน้นในที่เลขแปด ตัดเน้นในแปดหก ก็เน้นในที่แปดเก้ากับแปดหกเนาะ นะครับแปดเก้ากับแปดหก ครับก็ตามนี้เนาะใครต้องการในชุดวินก็จับมาในชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สองเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ